สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านเกาหลี
ตลาดนัด
พามาย่างตลาดนัดครับ เบิ่งครับ มีเสียงละครอยู่ข้างๆนะ นี่ครับ
ขายผ้าห่ม
พาย่างเลาะเบิ่งครับ มีผ้าห่มครับ ขายผ้าห่ม ขายหยังหลากหลายครับ เดี๋ยวพาย่างเข้าเบิ่งข้างในนะครับ เบิ่งวิถีชีวิต ของคนเกาหลีแหน่ คนต่างชาติแหน่ครับ มาอยู่เกาหลีเขา
ตลาดนัด
ใช้ชีวิตจั่งใด
มาชมตลาดนัดครับวิถีชีวิต
มาหาเลาะตลาดนัดคือกันนะครับ
ของคนเกาหลีครับ ขายหลายอย่างครับ หลากหลาย ขาหมูพี่น้อง อืม โอ้ ครับ ทำไมครับตลาดสดครับ โอ้คนหลายครับวิถีชีวิตครับ คนงาน ข้าว ปลาครับโอ้มีหอดดักแด้พี่น้อง ปลาหมึก อาหารทะเลครับ หลากหลายครับหอย ปูกุ้ง อาหารดองครับกิมจิ หอยบู พริกดอง ไก่ครับ ก็ดากไก่ครับ พวงไข่ ของทอดครับ 이거 하나 얼마요?
천 원.
이거 다요?
하나에 천 원.
예.
다 달라고요?
이거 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 다. 음.
ขนมทอดครับ
삼천장에 요거 옛날에 요거 화장품 하던 애 거기 금천에. 다섯 개.
นี่แหละครับขนมทอดครับ อาหารแห้งครับเนี่ย ปลาทะเลครับอาหารทะเลครับ โอ้หลายครับ สลาย ปลาครับดูเบิ่งครับส้มตลาดสดครับในบ้านพะยางเลาะตลาดครับมื้อนี้ เนื้องัวครับ โอ้คนซื้อหลายแฮะ อืมปูมันเป็นเครื่องบิน เออเนื้อเก้งครับอันนี้เก้งเอ็งครับ เนื้อหมาหัวหมู ตอกครับนี่ตอก ตอกคุกกี้ตอกตอกครับขนมตอก หลากหลายนะครับ ข้าวทั้งแขน 사장님 이거 여기요. ถุงแขนนะครับพี่น้อง ก็여기 하나, 이거 여기 하나, 이거 두 개, 이거 여기 하나, 예, ครับซื้อถุงแขนครับ 예, 이거 여기요. 이거 여기 똑같아요? 아, 이게 얼마요? นี่ได้เลยได้ขนมเลย ขนมทอดด้วยนะ 육천 원이요?
ขนมตอกครับ เสื้อผ้า ขนมทอดเกาหลีครับ ขนมข้าวโขบข้าวโป่ง มีขายฮอดต้นไม้ครับ ร้านอาหารครับเราก็มานั่งกินเหล้า ต้นดอกไม้ครับ ขายต้นดอกไม้ครับ งามเลยครับ กับพายางส้มตลาด นัดเกาหลีครับมื้อนี้ ชลบุรีครับมีตลาดนัดครับ สลายผัก ถั่วงอก ใบงาผักชีน้ำก็มีครับผักชีน้ำ พริกกระเทียม หน่อไม้ครับ หน่อไม้ ผักหัวขิงหัว ข่า หมู โอเด้งครับของทอด เขาสิมานั่งกินครับ หอดดักแด้ครับ ปลาหมึก หอมบัว หอยแครง เสื้อผ้าครับ เสื้อผ้า
네. 다 이 거예요.
ได้ ยังไม่หลายสีอะเนาะ
어떤 거?
เสื้อผ้าครับ
콘 없나 본데요. 감사합니다.
ผู้เฒ่าขายผักขายหญ้า
물어봐요. 물어봐요.
ไป ครับ หางยางส้มนี่แหละครับทอดอก เป็นหัวจั่งซี้แหละครับทอดอก ซื้อไว้ให้อีหมองกินนะเบียง เมื่อมื้อแลงมีแนวกิน หน่อไม้ ครับตลาดนัดก็สิประมาณนี้แหละครับโอ้ เบิ่งแล้ว เนื้อเก้ง ข้าวโพดต้มก็มี แหมเนื้อเก้ง
เก่งเอง
เก้งเองนะครับ เนื้อหมูหูหมูครับหัวใจมัน เนื้องัวบ่เอาบ่ เอาบ่ ผักชีน้ำ ชีน้ำ นะครับสำหรับกันได้ครับ ผู้ใหญ่บ้านพาชมตลาดเกาหลีครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยด้วยครับเด้อ พาชมตลาดเกาหลีครับตลาดนัด ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผู้ใหญ่บ้านเกาหลีด้วยครับทางช่อง YouTube แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ